สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง BSB More Than Eyes Can See มากกว่าที่ตาเห็น ช่อง YouTube ของโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพนะครับ Hello everyone, welcome to BSB More Than Eyes Can See channel, the YouTube channel of Bangkok School for the Blind. คลิปนี้มาพบกับครูป๊อบนะครับ ก่อนจะไปว่ากันถึงเนื้อหาที่จะนำเสนอกันในคลิปนี้ ขอรบกวนให้ทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง BSB More Than Eyes Can See เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพกันด้วยนะครับ โอเคครับ ในคลิปที่แล้วคุณครูเนได้พาทุกท่านไปรู้จักอักษรเบรลในหมวดอักษรเบรลภาษาไทย ในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักอักษรเบรลกันต่อ แต่จะเป็นอักษรเบรลในหมวดพยัญชนะภาษาอังกฤษนะครับ อย่างที่ครูเนได้อธิบายไว้ในคลิปที่แล้ว ผมขออนุญาตนำมาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อักษรเบรลไม่ใช่ภาษาเบรลนะครับ อักษรเบรลเป็นอักษรนูนที่คนตาบอดทั่วโลกใช้สำหรับอ่านเขียน ประดิษฐ์ขึ้นโดยชาวฝรั่งเศสที่ชื่อลุยส์เบรล อักษรเบรลมีมากมายหลากหลายภาษานะครับ แต่ในคลิปนี้เราจะไปรู้จักอักษรเบรลในหมวดภาษาอังกฤษกันก่อน และในคลิปที่แล้วคุณครูเนก็ได้แนะนำการเขียนอักษรเบรลโดยการใช้ slate และ stylus ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักการพิมพ์อักษรเบรลบนแป้นพิมพ์ปกติ ผ่านโปรแกรมแปลงอักษรเบรลซึ่งเป็นโปรแกรมที่พวกเราคุณครูใช้สำหรับผลิตสื่ออักษรเบรลให้กับนักเรียน ไปติดตามกันได้เลยครับ
อย่างที่ทราบกันไปแล้วนะครับว่าอักษรเบรลใน 1 เซลล์จะมีทั้งหมด 6 จุด ก็คือ จุดซ้ายบนคือจุด 1 จุดซ้ายกลางคือจุด 2 จุดซ้ายล่างคือจุด 3 จุดขวาบนคือจุด 4 จุดขวากลางคือจุด 5 และจุดขวาล่างคือจุด 6 และอย่างที่คุณครูเนได้สาธิตการเขียนอักษรเบรลผ่านการใช้อุปกรณ์ slate และ stylus ในคลิปที่แล้ว ถ้ายังจำกันได้ การเขียน slate เราจะเขียนจากขวาไปซ้ายนะครับ ซึ่งจุดอักษรเบรลจุด 1 ก็คือขวาบน จุด 2 ก็คือขวากลาง จุด 3 ก็คือขวาล่าง จุด 4 ก็คือซ้ายบน จุด 5 ก็คือซ้ายกลาง และจุด 6 ก็คือซ้ายล่าง ทีนี้เรามาดูการพิมพ์อักษรเบรล ในเครื่องคอมพิวเตอร์โดยเราจะใช้แป้นเหย้า 6 ปุ่ม คือปุ่ม S D F และ J K L โดยที่ปุ่ม F แทนค่าจุด1ปุ่ม D แทนค่าจุด2ปุ่ม S แทนค่าจุด3ปุ่ม J แทนค่าจุด4ปุ่ม K แทนค่าจุด5และปุ่ม L แทนค่าจุด6ซึ่งการเรียงแบบนี้ จะเรียกศัพท์เฉพาะว่าเป็น Perkins Style นะครับ ทีนี้เราลองมาดูกัน จุด1ก็คือตัว F จุด2ก็คือตัว D จุด3ก็คือตัว S จุด4ก็คือตัว J จุด5ก็คือตัว K จุด6ก็คือตัว L ซึ่งถ้าเราจะพิมพ์คำหรือพิมพ์ตัวอักษร เช่นตัวอักษรที่มีมากกว่า1จุด เราก็จะกด นิ้วลงไปให้พร้อมกันนะครับ ทีนี้ เรากลับมาที่อักษรเบรลล์ภาษาอังกฤษกัน เราไปรู้จักอักษรเบรลล์ภาษาอังกฤษกันเลยดีกว่านะครับ ตัว A จุด1ตัว B จุด12ตัว C จุด14ตัว D จุด145ตัว E จุด15ตัว F จุด124ตัว G จุด1245ตัว H จุด125ตัว I จุด24ตัว J จุด245ตัว K จุด13ตัว L จุด123ตัว M จุด134ตัว N จุด1345 ตัว O .135 ตัว P .1234 ตัว Q .12345 ตัว R .1235 ตัว S .234 ตัว T .2345 ตัว U .136 ตัว V .1236 W 2456 ตัว X 1346 ตัว Y 13456 ตัว Z 1356
เอาละครับ หลังจากที่เราเรียนรู้พยัญชนะภาษาอังกฤษทั้ง 26 ตัวกันมาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมีเครื่องหมายในภาษาอังกฤษมาแถมให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เชิญไปติดตามเลยครับ แล้วปิดท้ายด้วยคำที่เขียนเป็นอักษรเบรล เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะเป็นคำว่าอะไร
เครื่องหมาย full stop .256 เครื่องหมายคอมมา.2 เครื่องหมาย question mark .236 เครื่องหมายโคลอน.25 เครื่องหมายเซมิโคลอน.23และเครื่องหมาย apostrophe .3 และปิดท้ายด้วยคำอ่านคำนี้นะครับ ตัวแรกเป็นตัว capital letter ซึ่งใช้แทนด้วย.6 คำนี้คือคำว่าอะไรลองอ่านกันดูนะครับ B R A I L L E
เป็นยังไงบ้างครับ ได้รู้จักอักษรเบรลในหมวดภาษาอังกฤษทั้งตัวพยัญชนะทั้ง 26 ตัวและเครื่องหมายบางเครื่องหมายกันไปแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ยากหรือเปล่าครับ ได้สังเกตกันไหมครับว่า พยัญชนะทั้ง 26 ตัวของภาษาอังกฤษนั้น เมื่อเราเขียนอักษรเบรลจะเขียนเพียงแค่ 1 เซลล์ในแต่ละตัว ซึ่งต่างจากพยัญชนะในภาษาไทยที่มีถึง 16 ตัว เมื่อเราเขียนอักษรเบรลต้องใช้ถึง 2 เซลล์นะครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรและจะได้พบกับท่านใด ก็รอติดตามชมกันได้ที่ BSB More Than Eyes Can See ช่องนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ